เขาก็มาฮอดคันที่สี่นะครับตอนนี้เวลาประมาณจะ บ่ายสามสี่สิบกว่านะครับก็น่าจะบ่เกิน ห้าโมงก็น่าจะเลี้ยวอยู่นะครับห้าโมงแล้วก็สิ เลียนไปนามนนามนไกลบ่พ่อ
ไกลเติมอยู่ได้ครับ
เกิดยังว่านามนนี่ไกลคิดว่า เพิ่นนามนก็พุ่นแล้ว เส้นสมเด็จพุ่นแล้ว
ขึ้นคำมันสะพานเทศกา
ครับ ข้ามถนนสี่เลนเมียนไกลเติบ
สมเด็จพุ่นล่ะ
บ่บ่เกินสามทุ่มแล้วแล้วแต่แล้วเฮาคันที่เท่าใดบุคันที่ห้า แถมเฮ็ดยากอยู่ด้วยกันนั่นนะ นี่ครับเป็นหาสิบแรงรถใหม่อีกแล้วนะครับพี่น้อง นี่คันที่สี่นะครับผมอยู่บ้านศรีบุญเรืองนะครับอำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมคันนั้นเบิดสต็อกแล้วนะครับบัดนี้มันนำคันนี้ต่ออีกนะครับมื้อนี้ มีแต่ลูกค้าเก่าๆนะครับบางหันก็ คันที่สามเพิ่นก็ ติด คันหนึ่งแล้วบ่ครับบ้านนั้นสองปีที่แล้วเพิ่นเอาเบอร์โทรนำกันนะครับ อันนี้ก็บ่แม่นเอาเบอร์โทรคือกันนี่ก็ได้ <laughs> มีแต่ไปเอาเบอร์โทรนำมันที่ผมมาติดไว้นะครับ คันว่าหันก็เอาเบอร์โทรอยู่ข้างบ้านนั่นละ ของห้าสิบแรงสองปีที่แล้ว คันนี้ก็ไปเอาเบอร์โทรอยู่สี่สิบแรงอยู่ปั๊มบางห้างนะครับ อยู่หนองกรุงศรีนี่แหละ อืม สีส้มนะครับรถไม้เอี่ยมอ่องนะครับผมแถวนี้เพิ่นปลูกอ้อยปลูกมันหลายแห้งครับแถวนี้ ว่าหันเพิ่นก็ปลูกเอื้อนตัดอ้อยแตกบึ้มๆอยู่หันนี่ง่ายง่องเลยคีบอ้อยก็ได้ บ้านเกษตรนะครับผมประเทศไทยมันเป็นเมืองเกษตรนะครับพี่น้อง มันหนักเลยอย่าหยอกกันมันหนักมันหนัก มันของเล่น นะครับโครงสร้างนะครับรถใหม่นะครับสองเดือนมาทันว่า สองเดือนนะครับ หนักเติบเด้อมันเบาๆดิ อืมเอาลองเกียกเบิ้ง <laughs> นะครับทีมงานมาตรฐานนะครับ เครื่องที่สี่พันในมืดอยู่ แล้วก็สิบ่มืดนะครับผมเครื่องเครื่องนี้ บ่อยบ่ได้ครับบ่ได้บ่ได้ดอก แต่ขนาดเรียนไปน้ำมนต์นี่ก็หัวสักกินแล้ว เรียนไปอำเภอน้ำมนต์นี่ก็พอแห้งแล้วฮะ บ่ บ่บ่บ่คัน
อันนั้นแล้วเที่ยงคืนอันนี้แล้วแต่เว้น
บ่จอนเดียมนั่นเฮ็ดยาก <laughs> โอ้ยกะลาวแล้วแต่คันบนแปลกประหลาดนี่ก็พอแห้งแล้ว
โอ้ยข้าวเดียว
เออ
เอาแล้วมึงบ่หกคันบ่
นี่รถ บ่บ่
เอา
เอาครับผมซ้ำนี่แหละลูกน้องเถียงแล้ว <laughs> มันจะเอาหกอย่างเดียวอะ หกบ่ได้ครับผมห้าครับพอ <laughs> อืมบ่คล่องมันบ่คล่อง มื้อนี้กำลังเบิดว่าซั่นว่าลูกน้องว่ากำลังเบิด พี่น้องก็เรียบร้อยครับผมชั่วโมงน้อยๆนะครับ เผลอๆชั่วโมงเดียวพร้อมนะครับผมพอเฮ็ดบ่โดนดอก นะครับ อันนี้รถใหม่นะครับผมรถใหม่เชิญออกมาพี่เลย
นี่การจับฉลาก
อืม
ห้าในซอย
นะครับห้าสิบแรงนะครับผมเพิ่นไปเอาเบอร์โทรอยู่อีกบ้านหนึ่งนะครับผมห่างกันบ่ไกลดอกนะครับสี่สิบแรงนะครับคันนั้น เดี๋ยวออกมาโชว์ก็เหลือบ่กี่ตัวครับผมนี่เหลืออยู่สองคันนะครับ เป็นคันบนนะครับห้าสิบแรงคันบนแล้วก็จอห์นเดียนะครับผม นี่เป็นพิเศษนะครับพิเศษตัวเตะ งามคือเก่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวกะตอนนี้กะ เวลาอยู่ที่ประมาณสี่โมงห้าสิบก็จะไปแล่นไปเนาะไอ้น้ำมนต์ประมาณชั่วโมงกว่าพุ่นละครับผม ข้ามสะพานไปอีกพุ่นละครับสะพานเทพสุดา นะครับ ครับติดทั่วประเทศแล้วพี่น้องนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับกับแนวยกมันของอูเฮานะครับ นะครับรอบนี้ก็นะครับเพิ่นเอาไปเปียวตัวอย่างไอ้เบอร์โทรนำกันก็หลายคนนะครับ เจ้านี่ก็ สีเฮาเนี่ยจะไปหยังจักหน่อยใต้ก็บอกชิน ว่า สีสี พอ ครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ถ้าพี่น้องเอาเข้าอีกก็ได้เด้อครับเด้อ ใบดวงใบดันใส่ปกติได้นะครับ เพชรเพชร เวลาก็น่าจะไปฮอด น้ำมนต์กับประมาณจะหกโมงพอดีนะครับก็น่าจะบ่เกินสองทุ่มนะครับถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ บ่น่าจะเกินสองทุ่มก็จะได้แล่นรถลง มาสารคามนะครับเลยนะครับผม ช่องทางการติดตามก็นี่นะครับผมเบิ่งได้นะครับผมเบิ่งเบิ่งจนตาเป็นวัดครับ แต่ละมือ พอสดชื่น นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับผมพี่น้องนะครับ นั่นก็เรียบร้อยย้อยอ้วยรถ นะครับ จากบ้านนะครับศรีบุญเรืองนะครับผมศรีบุญเรือง อำเภอหนองกรุงศรีนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะหนองกรุงศรีเดือนหน้าก็มีอีกนะครับยางตลาด นะครับหลายอยู่ครับผมพี่น้อง อืม นะครับผมพี่น้อง โอเคพี่น้องไปพอกันกันที่หาเลยนะครับอาจจะประมาณสองทุ่มกว่านะครับอาจจะเลี้ยวอยู่นะครับขั้นบนนะครับ อืม